สวัสดีค่ะ จิ๊บจากบริษัท SteelMetal นะคะ วันนี้มีลูกค้าถามเข้ามานะคะว่า XS51 XS52 และ XS53 นะคะ ต่างกันยังไง ทำไมราคามันต่างกันจังเลย เดี๋ยววันนี้จิ๊บจะพามาดูนะคะว่ามันต่างกันยังไง คือทั้ง 3 รุ่นนี้ค่ะ จะมีขนาดตาที่เท่ากันก็คือ 25 คูณ 61 มิลค่ะ ช่องตาจะเท่ากันเลยนะคะ 3 รุ่นนี้ แต่ว่าความหนาจะไม่เท่ากันค่ะ ก็คือ XS51 จะหนาอยู่ที่ 1.6 มิลค่ะ สันหนา 2.5 มิล แล้วก็ XS52 จะหนาอยู่ที่ 2.3 มิล สันหนา 3 มิลนะคะ แล้วก็ XS53 จะหนาอยู่ที่ 3.2 มิล สันหนา 4 มิลนะคะ นี่ค่ะ 3 รุ่นนี้ ความหนาต่างกันนะคะ ราคาก็เลยต่างกัน นี่ค่ะ XS51 จะหนักอยู่ที่ 7.46 ค่ะ XS52 น้ำหนัก 12.9 กิโล XS53 23.90 กิโลนะคะ การใช้งาน XS51 และ XS52 เนี่ยค่ะ จะใช้งานคล้ายๆกันเลย คือทำรั้ว ทำผนัง ทำราวกันตกได้นะคะ XS53 ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าความหนาที่เยอะกว่าค่ะ จะสามารถทำทางเดินได้ นี่ค่ะ ถ้าอบสีจะสวยขึ้นนะคะ ไม่เป็นสนิมด้วย อบสีภายนอกภายในก็มีนะคะ ชุบกัลวาไนซ์ก็มีค่ะ นี่ค่ะ 3 รุ่นนี้จะเป็นตัวที่อบสีมาแล้วนะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่ LINE นะคะ LINE @SteelMetal เบอร์ 063-207-8300 ถึง 8305 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ